สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของประเทศที่พิเศษมากๆเลยนะครับ ประเทศที่เป็นทั้งทวีปในเวลาเดียวกัน ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงออสเตรเลีย หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อดินแดนดาวอันเดอร์นั่นเอง
เริ่มต้นด้วยคำถามสนุกๆก่อนเลย เคยสงสัยกันไหมครับว่า มีประเทศไหนในโลกที่ ใหญ่ ใหญ่ขนาดที่เป็นทวีปได้ทั้งทวีปเลย
และคำตอบก็คือ ใช่เลยครับ เครือรัฐออสเตรเลีย ดินแดนที่ต้องบอกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบสุดๆ แล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าทึ่งจริง
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย เรื่องของความยิ่งใหญ่เนี่ยแหละครับ การที่บอกว่าเป็นทั้งประเทศและเป็นทั้งทวีปเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ มาดูข้อมูลพื้นฐานกันแบบเร็วๆ และคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเมืองหลวงคือซิดนีย์แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่ครับ เมืองหลวงคือแคนเบรา ส่วนเรื่องอื่นๆ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ภาษาราชการคือภาษาอังกฤษ สกุลเงินคือดอลลาร์ออสเตรเลีย แล้วก็ปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาครับ แล้วถ้าพูดถึงความยิ่งใหญ่ ตัวเลขนี้บอกได้ทุกอย่างเลยครับ 7.7 ล้านตารางกิโลเมตร โอ้โห นึกภาพตามนะครับ นั่นคือใหญ่กว่าประเทศไทยเราประมาณ 15 เท่าเลยทีเดียว
และแน่นอนครับว่าด้วยขนาดที่มหึมาขนาดนี้ ก็เลยทำให้ออสเตรเลียกลายเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับ 6 ของโลกไปเลย
เอาละนอกจากเรื่องขนาดแล้วนะครับ ความน่าทึ่งของออสเตรเลียยังไม่หมดแค่นั้น สภาพภูมิประเทศกับอากาศของที่นี่ก็สุดขั้วไม่แพ้กันเลยครับ เราไปสำรวจดินแดนอันกว้างใหญ่นี้กันต่อดีกว่า
คือต้องบอกว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นดินแดนแห่งความ contrast ของจริงเลยครับ เรานึกภาพตามนะครับ ทางตอนเหนือเนี่ยอากาศจะร้อนชื้นเหมือนบ้านเราเลย เป็นแบบเขตร้อน แต่พอขยับเข้ามาตรงกลางประเทศปุ๊บ กลายเป็นทะเลทรายแห้งแล้งเลยครับ ส่วนทางใต้ก็จะสบายๆหน่อย อากาศอบอุ่นเย็นๆ และภูมิประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ราบสูงกับทะเลทรายซะเยอะ แต่ก็จะมีพื้นที่ชายฝั่งที่สวยงามมากๆ และก็แน่นอนว่ามีสัญลักษณ์สำคัญอย่างหินอูลูรูด้วยครับ
แล้วอีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ฤดูกาลของเขาจะตรงข้ามกับบ้านเราแบบกลับหัวเลยครับ เพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยเขาอยู่ซีกโลกใต้ แปลว่าอะไร แปลว่าตอนที่บ้านเรากำลังหนาวหนาวสบายๆ ที่โน่นอ่ะคือฤดูร้อนเลยครับ แล้วพอเราเข้าหน้าร้อนเมื่อไหร่ ที่ออสเตรเลียก็จะเริ่มเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้ว สลับกันแบบนี้เลย ทีนี้มาดูเรื่องการปกครองกันบ้าง ทั้งประเทศเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 6 รัฐหลักๆ แล้วก็มีอีก 2 ดินแดนนะครับ ซึ่งแต่ละรัฐแต่ละดินแดนเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ มีเมืองสำคัญที่แตกต่างกันออกไป
โอเค เรารู้จักผืนดินของเขาไปพอสมควรแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ก็คือเรื่องของผู้คนและวัฒนธรรม ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจของออสเตรเลียเลยก็ว่าได้
อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ถึงแม้ประเทศจะใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้น แต่รู้ไหมครับว่าประชากรของเขามีแค่ประมาณ 26 ล้านคนเอง คือถ้าให้เทียบนะ น้อยกว่าประชากรในกรุงเทพกับปริมณฑลรวมกันซะอีก ก็เลยทำให้เป็นประเทศที่มีความหนาแน่นของประชากรต่ำมากๆครับ
แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วคนส่วนใหญ่เขาไปอยู่กันตรงไหนล่ะ คำตอบก็คือประชากรมากกว่า 85%เลยนะครับไปกระจุกตัวกันอยู่ตามแนวชายฝั่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งตะวันออก นั่นก็เลยทำให้พื้นที่ใจกลางประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยแทบจะไม่มีคนอาศัยอยู่เลย
เรื่องวัฒนธรรมของออสเตรเลียนี่ก็มีเสน่ห์มากครับ มันคือการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ ระหว่างวัฒนธรรมตะวันตก ที่ส่วนใหญ่ก็ได้รับอิทธิพลมาจากอังกฤษ กับรากเหง้าดั้งเดิมของชาวอบอริจิน ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดๆเลยจากงานศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา อย่างภาพวาดแบบจุด ส่วนอีกเรื่องที่เรียกว่าเป็นจิตวิญญาณของคนที่นี่เลยก็คือ กีฬาครับ เขาจะคลั่งไคล้คริกเก็ตกับรักบี้มากๆอ้อแล้วถ้าพูดถึงของกินแล้วก็ต้องนึกถึงพายเนื้อบาร์บีคิวแล้วก็แน่นอนเวจไม
เอาละครับ เปลี่ยนโหมดมาดูเรื่องเศรษฐกิจกันบ้าง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสาหลักเลยนะครับ ที่ทำให้ออสเตรเลียกลายเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคนี้
ถ้าถามว่าเศรษฐกิจของออสเตรเลียขับเคลื่อนด้วยอะไร หลักๆ เลยจะมาจาก 3 ส่วนสำคัญครับ อันดับหนึ่งเลยคือภาคเหมืองแร่และการส่งออก โอ้โห ทั้งแร่เหล็กถ่านหินทองคำส่งออกเป็นว่าเล่นเลยครับ รองลงมาก็คือภาคเกษตรกรรมที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็สุดท้ายก็คือการท่องเที่ยวกับการศึกษาที่ดึงดูดคนจากทั่วโลกให้ไปที่นั่นครับ
ใช่เลยครับ และนี่คือบทบาทที่สำคัญมาก ๆ ของออสเตรเลียในเวทีโลกเลย การเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกสินแร่รายใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจหลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเขา โอเค ทีนี้เพื่อให้เข้าใจออสเตรเลียในวันนี้ได้ดีขึ้น เราต้องย้อนกลับไปดูอดีตกันสักหน่อยครับ ไปดูกันว่าที่มาที่ไปของประเทศนี้เป็นยังไง
คือประวัติศาสตร์ของดินแดนนี้เนี่ยต้องบอกว่ายาวนานมากๆครับ มีชาวอบอริจินิสอาศัยอยู่ที่นี่มานานกว่า 60,000 ปีแล้ว ก่อนที่ในปี 1770 กัปตันเจมส์คุกจะเดินทางมาถึง แล้วก็ประกาศให้ออสเตรเลียเป็นส่วนหนึ่งของอังกฤษ จากนั้นก็มีการตั้งอาณานิคมแห่งแรกขึ้น แล้วก็เดินทางมาจนถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในปี 1901 ที่รัฐต่างๆ ได้รวมตัวกัน แล้วก็ก่อตั้งเป็นเครือรัฐออสเตรเลียอย่างเป็นทางการครับ
ตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับ บทบาทของออสเตรเลียในเวทีโลกเนี่ยไม่ธรรมดาเลย เขาเป็นประเทศพัฒนาแล้วชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เป็นสมาชิกขององค์กรสำคัญสำคัญอย่าง UN G20 เป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ยังมีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่งก็คือการดูแลรักษามรดกโลกทางธรรมชาติ อย่างแนวปะการัง Great Barrier Reef ด้วยครับ
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับ ออสเตรเลียก็คือประเทศที่พัฒนาแล้ว มีเศรษฐกิจที่มั่นคงมากๆ แล้วก็ได้รับการยอมรับอยู่เสมอว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกเลยทีเดียว
และสุดท้ายนี้เนี่ยก็มีคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับว่า ด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่มหาศาลขนาดนี้ และก็วัฒนธรรมที่หลากหลาย อนาคตของออสเตรเลียจะเป็นไปในทิศทางไหน พวกเขาจะกำหนดอนาคตของตัวเองอย่างไร นี่คือสิ่งที่น่าจับตามองกันต่อไปครับ